หน้าตาก็ประมาณนี้ของใหม่กิ๊กๆนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเปลี่ยนยังไงบ้าง ขออนุญาตก่อนนะครับ
ก็สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องคาบูของ Suzuki เอส เจ สี่หนึ่งสาม นะครับ คาบูใหม่นะครับ น่าจะเป็นของไต้หวันนะครับ ที่ดูมาในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ก็ ไม่มีอะไรนะ ก็มีเป็นคาบูนะครับ อะไรวะ นี่คือเจ้าตัวคาบูคาริเบียนนะครับ เป็นของใหม่นะครับ แกะกล่องเลยนะครับ ก็ สภาพก็โอเคนะ ไม่รู้ใช้งานได้หรือเปล่า มีเสียบสายไฟ สายแวคคัมนะครับ ต่างๆ สายโช้ค แล้วก็สายคันเร่ง อันนี้น่าจะเป็นโช้ค ก็ประมาณนี้นะครับ สามพันสองร้อย นะครับ ลงทุนมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าปัญหามันเป็นอะไรทำไมถึงได้เปลี่ยนนะครับ ตาดูนะ จะสังเกตเห็นว่านะครับ ดูรอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบาอยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบนะครับ ตัวเครื่อง เห็นว่ามันเดินเบาสูงมาก ยิ่งเครื่องร้อนๆนะ มันยิ่งเดินไปถึงประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ผมก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนเจ้านี่ดู เปลี่ยนตัวเจ้าคาบูนี่ดูนะครับ จะลอง ถอดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ครับ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยผ่านการติดแก๊สมาเขาบอกว่า นมหนู หรือตัวอะไรอะไรนะพวกนี้มัน มันจะตันบ่อย ล้าง ล้างชุดคิดเปลี่ยนไปก็น่าจะหายแต่ ผมยังไม่มีเวลาก็เลย เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูนะครับ ตอนนี้เครื่องมือเราก็เตรียมมาพร้อมแล้วครับ เครื่องมือก็ตามที่เพจรีวิวก็มีบอกว่ามีประแจเบอร์สิบเบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็ไขควงนะ ก็ไปโหลดคู่มือมานะคู่มือ Fuel System ของตัวคาริเบียนเนี่ย ที่การถอดประกอบถอดล้างนะ แต่คงยังไม่ได้ล้างหรอกครับ คู่มือ เป็นการถอดเปลี่ยนมากกว่านะครับ เดี๋ยวล้างเดี๋ยวเรามาดู คู่มือกันว่าเราจะทำตามยังไงบ้างเนาะ อันนี้เป็นสาย สายคันเร่ง ของสายโช้ค สายโช้คถอดง่ายมากเลยว่ะ แล้วก็สายคันเร่ง สายอะไรวะ สาย จะเป็นสาย กับอีกสายหนึ่งตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่คือเจ้าคาบูตัวเก่านะ ที่ ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาชำแหละกันนะ ว่า จะซ่อมอะไรยังไงเนาะ ขออนุญาตถอดออกก่อนแล้วกันตัวนี้มีประเก็นด้วย ใช้ประเก็นเก่าไปก่อนแล้วกันนะ โอเค คาบูตัวใหม่ เนาะ ประกอบใส่เลย ไฟสีแดง ใส่ โอเคนะ แล้วก็ใส่สาย กำ ของใส่สายไฟ ภายในมีขั้วมาให้ ใส่ยังไง เนี่ย สายน้ำสายไฟมัน สั้นสักหน่อยนะ แต่ก็น่าจะ เสียบได้ สายนี้ นี่น่าจะเป็นสายคันเร่ง นี่เป็นสายโช้ค สายคันเร่งก็ใช้ประแจเบอร์ สิบ เบอร์สิบสอง โช้คใส่ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยน ตัวคาบูเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าคาบูใหม่นะ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สตาร์ทติดไหม เฮ้ยสุดยอดเลยครับ เครื่องเดินเบานิ่งมากนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบเครื่องนะ เดี๋ยวดูนี่ก่อน โอเค ดูนี่ครับ สังเกตได้ว่าตัวคาบูใหม่เรา โอเคมากนะ ตรงนะ เห็นได้ชัดเลย นะครับ เบานิ่งมาก ว้าว คาบูใหม่นะครับ รอบเครื่องนะ ที่เราเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนคาบูไปรอบเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน รอบ ก็ ถือว่าใช้ได้นะ ทีนี้ไป ติดสำหรับวันนี้ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับการเปลี่ยนคาบูวันนี้ ก็เป็นไปตาม ที่ ดูรีวิวมานะครับทำให้เครื่องรอบเครื่องมัน มันเดินช้าลงนะ เดินช้าลง แล้วก็นิ่งด้วยนะครับก็ ถือว่าประสบความสำเร็จเยี่ยมมาก ผ่านผ่าน ผมก็ไปถอดตัวอันนี้นะตัวนี้ของใหม่มันไม่ได้แถมมานะ ตัวนี้นะครับ ก็ไปถอดเอา ของ จากของเก่านะถอดยาก ก็ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ การเปลี่ยนคาบูเจ้าคาริเบียน เอส เจ สี่หนึ่งสาม นะครับก็ เปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ลองวิ่งทดสอบกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง โอเค นะน่าจะผ่านแล้ว สตาร์ทรถก่อน โอเคครับเราเดินเบานิ่งมาก โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะฮะ จะดับไหม โอเค